สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาถึงผู้ที่เกิดปีเถาะแล้วค่ะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดปีเถาะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เดือนนี้มีการเปลี่ยนปีนักษัตรแล้วนะคะ จะย่างเข้าสู่ปี มังกรไม้อย่างเต็มตัวแล้วนะคะ ถ้าตาม ตามฤกษ์ของคนจีนจริงๆเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันที่ เอ่อ สี่กุมภานี้แล้ว แต่ถ้าเอาแบบว่าโดยสากลทั่วไปคนจะรู้ว่าตรุษจีนแล้วจะเริ่มเข้าสู่ปีนักษัตร ปีมังกร มังกรไม้นะคะ ในวันที่ สิบ กุมภา วันที่ สิบ กุมภาเป็นวันตรุษจีน ดังนั้นสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะมาดูนะคะว่าจะมีผลกระทบอะไรกันบ้าง ในการที่ ปีนักษัตรเปลี่ยนแปลงนะคะ <coughs> เราจะดูกันการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไร จะใช้ศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะในการพยากรณ์นะคะ ใบแรกสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะ ได้ สองหกนะคะ สองหกได้ ราศีมิถุน และก็ ราศีตุลนะคะ ราศีมิถุนและราศีตุลได้ไพ่ใบที่ ยี่สิบหก กรุ๊ปเลือด บี <coughs> ขออภัยนะคะ <coughs> ราศีมิถุนเองก็ธาตุลม ราศีตุลเองก็ธาตุลม เพราะฉะนั้นน่ะในสองราศีเนี้ยบ่งบอกถึงว่าผู้ที่เกิดปีเถาะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ ไม่ได้อยู่ เอ่อ เขาเรียกว่า อยู่ไม่ติดที่หรือใครที่มีเกณฑ์ของการเดินทางออกไปติดต่อธุรกิจหรือใครที่ทำงานที่ต้องมีการเดินทางจะดีกว่านะคะ ไพ่ใบนี้บอกถึงการเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือแม้กระทั่งตัวตนของคุณชีวิตของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ราศีมิถุนเอง <coughs> เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นคน มีความทันสมัย และเป็นคนที่เข้ากับคนง่าย เป็นคนที่สามารถปรับตัวเข้ากับทุกอย่างได้เป็นอย่างดี หรือบางทีเราไม่ ไม่พึงพอใจในสิ่งใดๆก็สามารถเก็บซ่อนความรู้สึกไว้ได้นะคะ สามารถที่บางคนก็จะเรียกว่าตีสองหน้าได้เก่งนะคะ อย่างเช่นว่าไม่ใช่หมายถึงว่าการตีสองหน้าเก่งเนี่ยคุณจะเป็นคนไม่ดีนะ การตีสองหน้าได้เก่งนั่นหมายถึงว่าเราสามารถที่จะปรับตัวของเราได้ กับบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชื่นชอบ เราไม่พอใจ แต่เราไม่แสดงออก เป็นการที่ทำให้เรื่องราวต่างๆ หรือปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ มันจะได้ไม่เกิดขึ้น มันจะได้ไม่ส่งผลกระทบที่รุนแรงกับเรานะคะ ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ที่ดี แต่ถ้าถามถึงเรื่องการงาน การงานดีไหม การงานดีมีคนช่วยเหลือให้การส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่แบบลับๆ ไม่ได้เปิดเผยนะคะ แต่เป็นการส่งเสริมแบบแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราว นึกขึ้นได้ก็ช่วย ลืมไปก็ไม่ได้ช่วย ดังนั้น ผู้ที่เกิดปีเถาะเอง ถ้าเรามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เอ่อ เมตตารักใคร่เรา หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มิถ้าเรารู้ว่าเราทำงานนะคะ ใครที่ทำงานประจำ แล้วเรารู้ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้างาน เจ้านาย เมตตาเรา คอยช่วยเหลือเรา แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งเขามีลูกน้องเยอะ อาจจะแสดงออกไม่ได้ หรือบางทีก็อาจจะลืมเราไป หมั่นพยายาม ไปพูดไปคุยหรือไปเสนอผลงานหรือผ่านหน้าผ่านตาให้เห็นอยู่ตลอดเวลานะ เพราะสิ่งที่เราทำเนี่ยจะส่งผลทำให้หน้าที่การงานเรารุ่งเรืองก้าวหน้าได้ เพราะเขาจะไม่ลืมเรา ด้วยเลือดกรุ๊ปบีแล้วคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วทำอะไรก็ เอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ทำ ดังนั้นผู้ใหญ่จึงชอบ ผู้ใหญ่จึงรักใคร่เมตตา เขาเรียกว่าคุณได้คะแนนของการที่เรียกว่า เอ่อ ถ้าจะได้การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือจะได้การขึ้นเงินเดือนเนี่ย ได้โดยเสน่หานะคะ <coughs> ทีนี้เขาบอกว่าตัวตนของผู้ที่เกิดปีเถาะเองในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ทำตัวให้น่ารักเข้าไว้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้อย่าอีโก้สูงนะคะ อย่า อย่าแข็ง หรืออย่า อย่าต้องไปเข้าพวกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วมันจะกลาย กลายเป็นว่าต้องอยู่ เหมือน เหมือนเป็นการที่ ถ้าสมมติเราทำงาน แล้วมันมีการแบ่งพรรคแบ่งพวก ถ้าคุณจะต้องเข้าพวกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ปัญหามันจะเกิดขึ้นได้นะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีเถาะเอง ถ้าเป็นผู้หญิงค่อนข้างจะเหนื่อยสักนิดนึงนะ แล้วให้ระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือคุณทำธุรกิจส่วนตัวศัตรูของคุณนะคะ เป็นเพศเดียวกัน จะคอยขัดแข้งขัดขา ใครที่ทำงานประจำก็ศัตรูเป็นเพศเดียวกัน คอยขัดแข้งขัดขาเราหรือแม้กระทั่งลูกน้องบริวารเราที่อยู่ในใต้อานัตเราถ้าเป็นเพศเดียวกันสั่งยากไม่ค่อยฟังคำสั่งเรา หรืออาจที่จะมีการแย้งกับเราอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้ควบคุมได้ยากนะคะ เพียงแต่ในที่นี้เขาบอกว่าคุณทำอะไรก็ตามต้องตรงไปตรงมานะ ด้วยคุณเป็นคนที่ <coughs> มีนิสัยสดใสร่าเริง เข้ากับคนได้ง่าย ปรับตัวได้เก่ง และเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดจาตรงเกินไปสักนิดนึง ดังนั้นลดคำพูดนะคะ คำพูดที่ตรงเกินไปขวานผ่าซากเกินไป มันจะทำให้เราเดือดร้อนได้ แต่ในที่นี้ถ้าการทำงานที่ทำแบบตรงไปตรงมา เจ้านายรัก เจ้านายเมตตา ถึงได้ช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลานะคะ อ่ะ หลังนั้นเรามาดูตำแหน่งการเงินกันบ้าง การเงินสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะ ได้ไพ่ใบที่ อืม มาดามก็สายตาไม่ดีเอามากๆเลยตอนนี้ ขนาดใส่แว่น ได้ไพ่ใบศูนย์สอง ได้ไพ่ใบศูนย์สองนะคะ ได้ราศีกุมและก็ราศีมิถุน โอ้ ธาตุลมทั้งสองอันอีกแล้วนะคะ ได้ราศีกุมและราศีมิถุนในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> ในตำแหน่งการเงิน การเงินเป็นยังไง โอ้ มาเร็วไปเร็วเหมือนกันนะ เก็บเงินอยู่ไหม คุณมีความกระตือรือร้นในด้านการหาเงิน คุณมีโอกาสได้เงินมาจากความกระตือรือร้นของคุณ แล้วได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับความสามารถ ขึ้นอยู่กับความขยันของคุณ เพราะบางช่วงบางตอนมันมีความรู้สึกของการที่เรียกว่าขี้เกียจอะ อยากอยู่เฉยๆมั่งอะ มันก็เลยทำให้มันจะมีบางช่วงบางตอนที่ขาดตอนไปได้ แต่ถ้าใครขยัน สม่ำเสมอ ทำอะไรเหมือนอย่างไพ่ใบแรกบอกแล้วไง คุณทำอะไรต้องเสมอต้นเสมอปลายนะ ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เพราะฉะนั้นการทำงานของผู้ที่เกิดปีเถาะเองก็เช่นกัน ถ้าคุณทำอะไรเสมอต้นเสมอปลายการเงินของคุณก็จะเข้าแบบสม่ำเสมอ <coughs> แต่รายจ่ายมันค่อนข้างที่จะเยอะสักนิดนึงนะ หมดไปกับการเดินทาง หมดไปกับยวดยานพาหนะก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะเองถามว่าเดือดร้อนไหม ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงิน แต่ว่าเงินที่จะเหลือกินเหลือเก็บมันค่อนข้างที่จะยากสักนิดนึงนะคะ มันจะมีเรื่องของการที่หมดไปกับการเดินทาง หรือใครที่บ้ารถก็จะหมดไปกับรถ แต่งรถมั่ง ซื้อรถใหม่บ้าง มีรถอยู่แล้ว ถ้าฉันมีเงินฉันอยากมีคันใหม่ ฉันอยากมียี่ห้ออื่นบ้าง อยากมีแบบอื่นบ้าง อย่างอื่นบ้างนะคะ มีรถเก๋งก็อยากมีรถแวนนะคะ คือบางทีมีมอเตอร์ไซค์ก็อยากมีบิ๊กไบค์ประมาณนี้ มันมีเรื่องที่จะต้องเสียเงิน เพิ่มขึ้นจากตรงนี้ แต่ถามว่า เดือดร้อนไหม ไม่ถึงขั้นเดือดร้อน แต่คุณจะต้องกระตือรือร้นให้มากกว่าเดิม แล้วคุณเป็นคนที่ใครห้ามก็ไม่ฟัง นะคะ เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง ได้เลือดกรุ๊ป เอ อยู่ในตำแหน่งการเงิน เพราะฉะนั้นใครห้าม ใครตักเตือน ใครว่ากล่าว ใครทักท้วง ไม่ฟัง ฉันเชื่อมั่นว่าฉันทำได้ ทำได้จริง แต่ค่อนข้างจะเหนื่อยมากสักนิดนึงนะ <coughs> ไปต่อมา ความรัก ความรักได้ไพ่ศูนย์หนึ่งนะคะ <coughs> ได้ราศีตุลและก็ ราศีเอ่อกุม เอ๊ะ เป็นยังไงได้แต่ธาตุลมนะคะ ราศีตุลและราศีกุม ความรักคนโสดก่อนเนาะ ได้ไพ่ราศีตุลและราศีกุมเขาบอกว่าคุณจะเจอคนที่ มีนิสัยน่ารัก เข้ากับคนได้ง่าย คุยเก่งนะคะ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นคนที่มีเสน่ห์ และในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องบอกเลยนะ สำหรับคนโสดมีเกณฑ์จะเจอจะได้คู่นะคะ ได้ราศีตุลและราศีกุมในที่นี้ได้เลือดกรุ๊ป เอ ได้ไพ่ศูนย์หนึ่งจะเจอคนพูดเก่ง มีวาทศิลป์ในด้านการพูด แต่ถามว่าเจ้าชู้ไหมก็มีอยู่นะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเป็นคนเจ้าชู้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาตกลงปรงใจ ที่เขาเอ่อ ขึ้นสถานะของความเป็นแฟนกับเรา ถ้าอยู่ในสถานะของการ คบกันคุยกันนะคะ ดูใจกัน คุณจะไปหึงไปหวงเขายังไม่ได้นะ เพราะว่าเขาอาจที่จะต้องกำลังเผื่อเลือกอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเข้าไปอยู่ในใจเขา <coughs> ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ คนคนนั้นเขาจะหยุดเจ้าชู้ทันทีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ทันที่จะ ตกลงปรงใจกันเลย ยังไม่ทันที่เรียกว่าฉัน แสดงออกถึงการที่ว่าฉันจะเป็นแฟนกับเธอนะ คุณไปแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ คนคนนี้เขาเป็นคนค่อนข้างดื้อรั้นไม่ฟังใคร แล้วเขาถือว่าเขาเป็นคนที่มีคนเข้ามาในชีวิตเขาเยอะ ถ้าในสายตาของคุณ คุณมองว่าเขาเป็นคนดี ถามว่าเป็นคนดีไหม เขาเป็นคนดีนะ เขาเป็นคนที่ถ้ารักใครรักจริง แต่ก่อนที่จะรักจริงเขาขอเลือกก่อน คนที่เขาจะรักจริงนั่นคือคนที่เขาเลือกแล้ว แล้วเขาคิดว่าคนนี้ดีพอเหมาะกับที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับเขา เขาถึงจะซื่อสัตย์แล้วเขาถึงจะหยุด หยุด เมื่อ เมื่อเขาหยุดที่คุณ เขาจะไม่หันไปมองคนอื่นอีกเลยนะคะ ถ้าถามว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีไหม ไพ่ใบนี้นะคะ จัดว่าเป็นไพ่ดี สำหรับเรื่อง ความรักคนโสดนะ คนโสดอาจจะเจอคนค่อนข้างขยันสักนิดนึงนะ เขามีความกระตือรือร้น เขาเป็นคนพูดเก่งคุยเก่งก็จริง แต่ว่าเขาเป็นคนที่โฟกัสเรื่องงานด้วยนะ <coughs> แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงนี้นะคะ ผู้ที่เกิดปีเถาะเองไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัว มีเรื่องที่จะต้องเดินทางไปนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับสายงานของคุณนะคะ แล้วก็ทำให้คุณมีเวลาให้กับครอบครัวน้อย แต่ถามว่ารักครอบครัวไหม สบายใจได้เลย หรือถ้าเกิดว่าคนที่เกิดปีเถาะไม่ได้เป็นคนที่จะต้องออกไปทำงาน หรือเป็นคนที่จะต้องเดินทางอยู่ตลอด คู่ครองของคุณจะเป็นคนที่ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าคุณเกิดความหวาดระแวง หรือเกิดความไม่ไว้วางใจ กลัวว่าเขาจะแอบไปมีคนนู้นคนนี้ไหม สบายใจได้นะ สำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะเอง ถ้าคู่ครองของคุณเขาซื่อสัตย์นะคะ เมื่อเขาตกลงปรงใจที่เขาจะอยู่กินกับเราแล้ว เขาแต่งงานกับเราแล้ว หรือมีลูก หรือมี หรือสร้างครอบครัวกับเราแล้ว เขาไม่หันหน้าไปมองคนอื่น เขาอาจจะโฟกัสเรื่องงานจนไม่มีเวลาให้กับเราได้นะคะ ทีนี้มาดูตำแหน่งต่อมา สุขภาพกันบ้าง ได้สี่ห้า สี่ห้าได้ ราศี <coughs> ราศีกันและราศีมังกรนะคะ ราศีกันราศีมังกรในที่นี้ กันเองก็ดินมังกรเองก็ดิน ถ้าถามถึงเรื่องสุขภาพ ได้ ราศีกันและราศีมังกร อืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพของคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการที่ สี่ห้า โรคที่มาแบบไม่คาดคิด โรคที่ติดเชื้อทางอากาศ โรคอุบัติใหม่นะคะ หรือใครที่อายุ สี่สิบ อัพไปแล้วก็ให้ระวังเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจโรคจากกรรมพันธุ์นะคะ <coughs> <coughs> โรคที่เกี่ยวกับเอ่อ ระบบสมองได้ด้วยนะ อย่างเช่นว่าความจำอัลไซเมอร์ หรือพาร์กินสันนะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นอัลไซเมอร์มากกว่าผู้ชาย ผู้ชายจะเป็นพาร์กินสัน ผู้หญิงเป็นพาร์กินสันมีน้อยมาก แทบจะไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ว่ามีนะ ไม่ใช่ไม่มี เพราะฉะนั้นก็ระวังเกี่ยวกับระบบสมองนะคะ ระบบประสาท ระบบสม เอ่อ ระบบประสาททุกส่วนในร่างกาย ระบบสมอง แล้วก็โรคที่ติดต่อทางกรรมพันธุ์นะคะ อืม สำหรับใครที่ <coughs> ถามถึงเรื่องสุขภาพว่าตอนนี้สุขภาพจะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดว่าไม่เคยตรวจสุขภาพเลยควรไปตรวจสุขภาพ แต่ถ้าตรวจสุขภาพแล้วผลปรากฏว่าสุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไข้เจ็บใดๆ คุณอายุยืนนะ แต่ว่าคุณอาจจะมีเรื่องเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ <coughs> เพราะฉะนั้นน่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ เมื่อสองวันก่อน พาหลานไปห้าง เพื่อไปเรียนพิเศษ กลับมามาดามเนี่ย เสมหะเยอะเลย หลานเป็นไข้เลย สงสัยไปติดเชื้อบางอย่างมานะคะ อ่ะ ขออภัยด้วยถ้ามีการกระแอมกระไออยู่บ่อยๆ ทีนี้ถ้าถามถึงเรื่องสุขภาพในที่นี้เขาบอกว่าต้องดูแลสุขภาพอย่างใกล้ชิดสักนิดนึงสำหรับผู้ที่ เอ่อ เกิดปีเถาะ แต่ถ้าถามถึงสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยอยู่จะมีเกณฑ์จากลาแล้วนะนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยและจากลาได้ ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านให้ดีๆ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย หมั่นดูแลเขาอย่างใกล้ชิด ถ้าเกิดว่าเรายังมีบุพการีอยู่ หรือผู้มีพระคุณของเรานะคะ ดูแลใกล้ชิดสักนิดหนึ่ง ไม่ต่อมาโชคลาภนะคะ ได้สองสอง ได้ราศีตุลแล้วก็ราศีเอ่อพิเอ่อไม่ใช่ราศีกุม <coughs> แปลกเนาะ เอ่อปีเถาะได้แต่ธาตุลมเยอะมากเลย ราศีตุลราศีกุมธาตุลมนะคะ เลือดกรุ๊ปบี ถ้าถามถึงโชคลาภมีโชคลาภไหม โชคลาภจะได้จากเด็ก นะคะ ถามว่ามีเกณฑ์ได้โชคลาภไหม มาดามจะบอกว่าถ้าโชคลาภของผู้ที่เกิดราศีตุลเนี่ย เน้นไปถึงเรื่องการที่เรียกว่าได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่านะ แต่ถ้าจะได้ลาภลอยน่าจะเป็นเด็ก ไปซื้อลอตเตอรี่กับเด็ก ซื้อหวยกับเด็ก หรือให้เด็กหยิบให้ หรือซื้ออายุเด็กในบ้านที่เกิดมีใครมีลูกหลานเกิดใหม่นะคะ ไม่ว่าจะซื้อวันที่วันที่เกิดความยาวน้ำหนักอะไร โอ้ได้สารพัดที่จะเล่นนะคะ มีเกณฑ์ได้แต่ไม่มากนะ ต้องบอกก่อนนะ เพราะไพ่ใบเนี้ย บอกถึงการที่เรียกว่า ลาภรอเอ่อโชคลาภมาจากการงานมากกว่า จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา แล้วก็ทำให้คุณมีโอกาสได้งานได้เอ่อได้อะไรดีๆเข้ามาจากผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าที่จะได้ลาภลอยเป็นเงินเป็นทอง แต่ถ้าใครชอบการเสี่ยงโชคก็เล่นได้ แต่อย่าทุ่มเทมากจนเกินไป <coughs> ในที่นี้อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมซื้อติดไว้สักนิดหนึ่งก็คือทะเบียนรถนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากทะเบียนรถได้ด้วยเช่นกัน จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และก็เป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับใครสนใจเช็คดวงกับมาดามไปที่ Facebook มาดามเลยค่ะ มาดามณัชคนอ่านดวง ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ